พี่น้องจ๋า วันนี้มื้อนี้ฟ้าสีสวย มีเทคนิคดีๆ เอามาฝาก เอามาต้อนให้กับแฟนเพจทุกคู่ทุกคนจ้า เห็นถือขวดอยู่แบบนี้ ว่าฟ้าสีสวยสิเฮ็ดหยัง คือมีข้าวสารขึ้นมาแบบนี้ ข้าวสารเนี่ย ข้าวสารเฮาใส่กะละมังไว้ เฮาใส่ถังไว้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวเนาะจ้ะ วิธีป้องกันเคล็ดลับง่ายๆ เด้อจ้ะ บ่ให้นะคะ มอดขึ้นข้าวเฮานะจ๊ะพี่น้อง เฮาก็กรอกไปแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เอาใส่ขวดไว้ตั้งไว้เด้อจ้ะ ข้อยเห็นนะคะ อันญาติข้อยเพิ่นเฮ็ด ตอนแรกข้อยก็สงสัย ไปยามใดก็เห็นลาวตั้งข้าวไว้ในนั้น ไปยามใดลาวก็ตั้งข้าวไว้ในนั้น เพิ่นเฮ็ดอีหยัง ก็เลยว่าเพิ่นก็กรอกใส่ขวดแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ให้เต็มขวด ข้อยบ่มีอันกรองกรอกเด้อจ้ะ ตอนแรกข้อยสิเอาใบตองมาฮองแบบนี้ มันคือสิยากดอก เวลากรอกอย่างเนี้ย ข้อยก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นเทคนิคพอง่ายๆ แบบนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ เพิ่นก็เอาใส่ขวดแล้วก็เอาไปตั้งไว้แบบนี้ ยามสิมา ยามสิหุงนะคะ หาเป็นข้าวเจ้า เพิ่นก็เอามานะคะ เทใส่กองอันนั้นเอาเนาะค่ะเนาะ กองใส่ คันเอาข้าวเจ้าก็เทเอาใส่แก้วเนาะค่ะเนาะ ว่าเฮาสิหุงจักแก้วจักแก้วแบบนี้นะคะ ก็ใส่กระบอกนะคะ อันนี้คันเอาข้าว คันมาเป็นข้าวมา เฮาก็เอาไปนะคะ กรองใส่ถ้วยว่าในขวดนี่มันได้จักถ้วยนะคะเนาะ มื้อต่อไปเฮาก็กะได้ว่าเฮาสิมาเท่าใดนะคะ นี่คือเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ เด้อจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ได้ผลจริงๆ นะคะ มอดไม่ขึ้นสำหรับคนที่แบบว่าประชากรน้อย ครอบครัว ในครอบครัวมีน้อย มีหนึ่งคนสองคน ข้าวถังหนึ่งมันกินบ่เบิดจักเทื่อ แบบนี้ป้องกันมอดได้เด้อจ้ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ของฟ้าสีสวยนะคะ ที่ได้นะคะ เห็นของญาติพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมา ข้อยก็มาเฮ็ดคือกันนะคะ ข้อยก็ได้ประสบผลสำเร็จ คือเพิ่นมอดบ่ขึ้นจ้ะ แล้วก็เก็บได้ทนได้ดนได้นานค่ะ